สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ แล้ววันนี้ครับ ผมมีของสุดเฟี้ยวอีกหนึ่งตัวมาแนะนำครับ ซึ่งมองเฉยๆอ่ะมันก็ดูอ่ะเป็นลำโพงบลูทูธปกติใช่ไหมครับ แต่บอกเลย ถ้าธรรมดาผมไม่เอามาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันอย่างแน่นอนครับ นี่คือ Jeep JP SC ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ มันพิเศษยังไง ต้องดูข้างใน ก่อนอื่นเรามาดูรายละเอียดของเขากันก่อนแล้วกันนะครับ นี่ เอช ดี VoLTE ครับ Wi-Fi VoLTE คืออะไรไม่แน่ใจเหมือนกันกันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด ครับ โดนน้ำสบายชิวๆใช้กลางฝนได้เลย ไม่ต้องกลัว แต่อย่าจุ่มลงน้ำแบบสระว่ายน้ำนานๆลึกๆแบบนั้นนะครับ ถึงเวลานานมันจะเสียหายได้นะครับ เล็กกระทัดรัดนี่แหละคือสิ่งที่ผมพยายามจะบอกเพื่อนๆ เดี๋ยวดูตัวจริงนะครับ Super Battery Life โอ้โหใช้ได้นานจริงปะเนี่ย เรามาดูครับอ่าบลูทูธห้าจุดสี่ครับก็ใหม่ล่าสุดแล้ว แบตเตอรี่ หกร้อย มิลลิแอมป์ครับ อ่ากันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับ หกร้อย มิลลิแอมป์ทำไมมาถึง long life ล่ะครับ มาดูกัน มาดูกัน เพราะ เพราะ อ้าวเอาไม่ออกอีก เพราะ เอ้ย เด็ด เพราะ เพราะมัน เพราะมัน เอ้ย นี่ แค่นี้ครับ ใช่ครับ เพื่อนๆดูไม่ผิดครับ นี่คือลำโพงบลูทูธจริงๆนะครับ ไม่ใช่รีโมทรถนะ เฮ้ย ลำโพงขนาดตัวรีโมทรถเลย ที่ผมบอกว่ามัน long life ครับ หกร้อย มิลลิแอมป์มัน long life แล้วเพราะว่าตัวมันเล็กมาก มันไม่ได้ใช้แบตเยอะครับ มันไม่ได้เปลืองแบตตัวเล็กแค่นี้แต่เป็นแบบคลิปหนีบ เอาง่ายๆนะ ติดใส่กางเกง ติดปกเสื้อได้เลยด้วยซ้ำนะครับ นี่คือลำโพงบลูทูธจริงๆนะครับ เห็นไหมครับ เล่นเพลงหยุดเพลง เปิดปิดเครื่อง เปิดปิดเพลงลดลดเสียงอะไรอย่างนี้นะครับ อยู่นี้หมดเลย เห็นไหมเฮ้ย คือใช้ทุกพื้นที่ทุกอณูได้อย่างคุ้มค่ามากเลยครับ อ่า ด้านล่างนี้น่าจะเป็นช่องเสียบสายชาร์จครับ ใช่ไหมอึ๊บ มีอะไรมั่ง อ่า ช่องเสียบสายชาร์จอย่างเดียวครับ ถ้าเกิดว่าตัวนี้ก็ต่อได้แค่บลูทูธอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มีช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็อ่าใส่ ที เอฟ card ก็ไม่ได้ แล้วก็ ยู เอส บี ไม่ได้นะครับ บลูทูธล้วนๆเลยนะครับ นี่ไม่บอกนึกว่า อ่า กุญแจรถ กุญแจรถเท่านี้เลยนะครับ เนี่ย <laughs> มีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างในกล่อง อ่า ก็มีสายชาร์จนะครับ แล้วก็คู่มือ <laughs> เฮ้ย อ่า ศึกษาเพิ่มเติมได้ กดปุ่มไหนทำอะไรยังไง อันนี้นี่ภาษาจีน อ่ะ ด้านนี้ภาษาอังกฤษ อ่า นี่ กดปุ่มไหนทำอะไรยังไงเนี่ย ศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะครับ โอ้ แจ๋ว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  ว้าว <laughs> เออ อ่ะ มาลองเล่นกันดูเลยดีกว่าเนาะ มา เอ้ย เมื่อกี้ผมแป๊บๆ เดี๋ยวแป๊บนึง ปึ๊บ นี่ เฮ้ย มันมีสามโหมดนะครับ earphone <laughs> ไม่ใช่ earphone อ๋อ มี conventional mode นะครับ มี music mode แล้วก็ call mode นะ อ๋อ เอ้ย มันมีความแตกต่างกันเหรอ ไม่แน่ใจ ลองดูเลยดีกว่า <laughs> มา ลองเปิดกันดูเลยดีกว่านะครับ น่าจะกดค้าง เลย
Power on.
นี่ power on เห็นไหมครับ เฮ้ย จริงเหรอเนี่ย แล้วก็เปิดเล่นเพลงได้เลยเหรอ เฮ้ย น่าสนใจครับ เนี่ย คือมันใช้งานง่ายๆแบบนี้เลย โอ้โห ไม่น่าเชื่อ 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 อ่า ทีนี้ครับ ก็เราต้องมาลองเชื่อมต่อบลูทูธแล้วลองเล่นกันจริงดู นี่ เฮ้ย หนีบอย่างนี้เท่จังเลยอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวผมลองหนีบใช้จริงดูด้วยดีกว่าเนาะ มาลองใช้กันดูครับ ผมเอาหนีบคอเสื้อแล้วกัน เฮ้ย อย่างกับไมค์เลยครับ อ่า เราเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ดู ลองเปิดบลูทูธในมือถือ มันจะขึ้นชื่อว่าอะไร เมื่อกี้อะไรนะ Jeep เจ พี อะไรลืมแล้ว อ่ะ น่าจะอันใหม่ล่างสุดแล้วแหละ นี่ นี่ครับ นี่ Jeep JP SC ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ ก็กดเชื่อมต่อไปได้เลย เฮ้ย เออ จริงเหรอ <laughs> ลำโพงเล็กขนาดนี้ โอเค เชื่อมต่อไป
Connected.
เออ connected นะครับ โอเค เราลองดูกันนะครับว่าเสียงเขาจะได้ไกลแรงขนาดไหน มา นี่ อันนี้คือยังเพิ่มได้อีกนะ ผมลองเพิ่มสุดดูก่อนเลยแล้วกันนะว่าเป็นยังไง เฮ้ย ว้าว ไม่น่าเชื่อ ตัวเล็กแค่นี้ ถ้าเบิ้ลลองได้ฟังด้วยตัวเองจะพอเข้าใจมัน มันจะมีมิติของเสียงที่ไม่ธรรมดา ทำไม อย่างน้อยๆเลย ดีกว่าฟังลำโพงของมือถือแน่นอน เออ แล้วมันตัวเล็กแค่นี้ เฮ้ย ดีจริงจริงใช้ได้เลยนะ โอ้โห แน่นอนครับ คือตัวมันเล็กมันอาจจะไม่ได้เด่นในเรื่องเบสเท่าไหร่ แต่เรื่องเสียงกลางนั้น พุ่งใช้ได้ดีเลย เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ เอ้า ไปต่อ วู้ ตัวแค่นี้ ดู ว้าว ก็กดเล่นเพลงหยุดเพลงบังคับตรงนี้ได้ด้วยนี่ หยุดเพลงอ่ะ เล่นเพลง อ่า เพิ่มเสียงอะไรอย่างงี้ ลดเสียง
Maximum volume.
เฮ้ย ไม่น่าเชื่อครับ ตัวเล็กแค่นี้ ถือว่าทำออกมาได้ดีเกินคาดนะครับ เห็นป่ะเอ้ย นี่ครับที่ผมบอกเพื่อนๆไปแล้วครับว่าถ้าเกิดไม่เจ๋งจริงอ่ะ ผมไม่เอามาให้ดูหรอกครับ แล้วก็เห็นไปเลยครับ เล็กกระจิ๋วหลิว ดีไซน์อะไรทำมาสวยงามนะครับ ไม่ใช่แบบของกระหล่องกล่องแก๊งเลยนะ ดูแบบพวกโลโก้โลโก้อะไรเนี่ย สกรีนชัดเด่นนะครับ ตัวข้างหน้า งานดี บอกเลยงานดีทั้งตัวนะครับ อืม เป็นแบบคลิปหนีบ อ่า หรือถ้าเราไม่หนีบเราตั้งวางไว้อย่างเงี้ยก็ได้ มันไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่ามันมันสะดวกอยู่แล้ว มันเป็นเล็กๆเงี้ย เราวางตรงไหนก็ได้เลย หรือจะหนีบใส่กระเป๋า หนีบใส่ข้างทางอะไรตรงไหนเจอหนีบได้หมดเลยนะครับ นี่แหละที่ผมถึงบอกว่ามันเฟี้ยวเกินคาดครับ ไม่เคยเจอลำโพงไหนที่เล็กขนาดนี้เหมือนกัน แล้วเสียงก็ทำมาไม่ได้แย่ด้วยนะ ไม่ได้อย่างแบบพร่าๆแตกๆอย่างเงี้ย ถือว่าทำมาได้ดีเกินคาดเลยทีเดียว เกินขนาดตัวของเขาอะนะครับ อ่ะ อีกรุ่น อีกชื่อรุ่นอีกทีนะครับ ผมลืมอีกแล้ว นี่ Jeep JP SC ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ นี่ เออ เป็นลำโพงที่เล็กที่สุดแล้วตอนที่ผมเจอมา และก็ได้คุณภาพด้วยนะครับ อยากได้บ้างก็จัดได้เลยนะครับ product ที่ผมแท็กไว้ให้ใน YouTube Shopping ที่มันจะเด้งขึ้นมา หรือไม่ก็ลิงก์ใต้วิดีโอเลยนะครับ เล็กเหมือนไมค์เลย บางคนไมค์เห็นไหมใหญ่เต็มใหญ่กว่านี้ซ้ำนี่ลำโพงไม่ใช่ไมค์โอ้โหสุดยอดจัดกันได้นะครับ